วันนี้นะครับ Day ทู ของการมาทริปนอร์เวย์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ เรียกว่า
เมอร์
เมอร์เรน
เมอร์แลน
นะครับ Mølen ที่นี่จะเป็นหาดหินนะครับ ซึ่งเป็นโคตรหินนะฮะ หินเยอะจริงๆนะครับ ดูได้หินเยอะมากนะครับ ก็คือมองไปรอบๆเนี่ย เราจะเห็นเป็นหินก้อนใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ เยอะมาก นี่ ปกติแล้วนะครับ คนท้องถิ่นที่นี่นะครับ ก็จะชอบมาเดินเล่น
เออมาเดินได้มาเดินได้ปกติต้องมาวันที่
มาเดินได้
มีลมแรงๆแล้วแบบคลื่นมันจะซัดมามันจะจะถ่ายรูปสวยกว่านี้
อ่า <laughs> ตอนนี้เวลาท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ แต่ฟ้าก็ยังแจ้งจางปางอยู่นะฮะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะมืดสักเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับผม โอเค ตอนนี้เดินมาข้างล่างแล้วนะครับ ของหาดหินนะครับผม ก็หลายคนอาจสงสัยว่ามาที่นอร์เวย์นะครับ น่าจะหิมะ เนื่องจากว่า ตอนนี้ฤดูที่เรามานะครับ ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิของนอร์เวย์นะครับ คือหิมะเริ่มละลายแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ วันนี้คลื่นลมสงบนะครับผม จะเห็นได้ว่าลักษณะหินด้านล่างนะครับ <coughs> ค่อนข้างกลมนิดนึง เนื่องจากมันขัดสีกันเองจน ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ
Hello. Hello, Thailand.
อ่า Hello Thailand นะครับ ก็วันนี้แฟนพามาเที่ยว <laughs>
Hello.
ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นประเทศที่สวยงามจริงๆนะครับ